สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
MAYAENTERTAIN
ไม่ต้องแปลกใจนะคะมาตามันมีนี่โผล่มานะแม
ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
่ ค่ะ มันเป็นไวเลสนะคะ และที่สำคัญค่ะ ใครเครียดเครียดเกี่ยวกับการเมือง
ค่ะ ยังไงคะ
พักทุกอย่างเรามาดูเราค่ะรับรองว่าเครียดไม่ได้
หายเครียดเครียดหนักกว่าเดิม
ไม่เครียดแบบ ไม่รู้ว่าเราจะแบบว่าสั่งซื้อดีบีนายได้ยังไง
โอ้ยง่ายค่ะ
อ่ะแม่ อุ้ยลืมแซวชุดแม่เสือสาวอ่ะ
ทำไมคะแม่เสือสาวใช่ไหมคะ
อ๋อ
นะคะอ่ะอย่าลืมดีวีนายนะคะสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะรวมสมุนไพรถึง9ชนิดรับประทานวันละ2เม็ดเท่านั้นนะคะดีต่อภายในนะคะเรื่องสุขภาพต้องยกให้ดีวีนายค่ะวันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษซื้อ1 กระปุกแถมฟรี2กระปุกแถมคอลลาเจนอีก5ซองคุณจ่ายเพียง990
ใช่ค่ะ อืม
บาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ2กระปุกแถมฟรี4กระปุกแถมคอลลาเจนอีก10ซองกาแฟงาดำอีก10ซองคุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ท่านได้ทั้งครอบครัวค่ะซื้อ4กระปุกแถมฟรี8กระปุกแถมคอลลาเจนอีก20ซองกาแฟงาดำอีก20ซองคุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นนะคะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะเมื่อขึ้นหน้าจอให้เรียบร้อยแล้วค่ะ 02-666-9456 นั่นเองค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะมาถึงเวลาอัปเดตข่าวบันเทิงดีกว่านะคะข่าวแรกจะพาไปดูหนุ่มหล่อค่ะ
ใครคะ
ขวัญใจมาตายค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ไม่ใช่เจมส์จีนะคะ
ใครฮะ
น้องณณภัทรนะคะหลายคนจะเอ๊ะเขาเป็นใครนะคะจริงๆค่ะเขาผ่านงานโฆษณามาเยอะมากแล้วก็เป็นพระเอก
โอ้ อืม ค่ะ
MV ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาค่ะล่าสุดมาเล่นละครนะแม่ละคร Club Friday แล้วก็เล่นเลิฟซีนร้อนฉ่ากับสายป่านมันไม่แปลกนะแม่ถ้าเล่นกับสายป่านเวอร์ชันปกติแต่สายป่านในเรื่องอ่ะเล่นเป็นสาวหล่อเล่นเป็นทอม
อืม อ่ะ อ่ะ หา
มีแฟนเป็นผู้หญิง
หา
แล้วคุณณณภัทรเนี่ยพระเอกเล่นเป็นเกย์
หา
ก็มีสามีด้วย
สลับครัวกัน
แล้วสรุปก็คือทอมกับเกย์ก็คือแต่งงานกัน
นี่แหละชอบตรงนี้แหละ
แบบนั้นเลย ไปถามณณภัทรดีกว่าว่ากดดันหรือเปล่าเข้าฉากเลิฟซีนเขาบอกว่าเลิฟซีนกับผู้หญิงไม่เท่าไหร่กับผู้ชายในครั้งแรกเลย
เออ เออ
มันยังไงนะน้องณอ่านไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
เรื่องแรกเลยรักสุดหัวใจ ครับ ก็เล่นกับพี่สายป่านแบงกี้แรงนิดนึง ตอนอ่านบทอะคือกังวลนิดนึงว่าเรื่องนี้แบบค่อนข้างแรงเพราะว่าแบบ เราเล่นเป็นเกย์แล้วก็แบบ ไปแต่งงานกับทอม แล้วก็เราก็มีแบบแฟนเก่าที่เป็นเกย์แล้วก็แบบยังตัดกันไม่ขาด ก็ยังมีความสัมพันธ์กันอยู่ พี่ป่านที่เป็นทอมก็ ยังรักแฟนเก่าอยู่ แล้วเราก็แบบแต่เราก็มีความรู้สึกดีให้กัน อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบ มันก็มีเรื่องแบบว่าเรื่องแรงๆแบบการนอกใจหรือการแบบแอบไปมีอะไรกับแฟนเก่าด้วยอ่ะเออซึ่งมันแรง อะไรเงี้ยผมกังวลมากตอนอ่านบทซับซ้อนตอนอ่านยังงงเลยว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยแต่ผมถามมาแล้วเขาบอกว่า มันเป็นเรื่องจริงแล้วก็อาจจะลดทอนความแรงลงมาแล้วให้มันทำซีรีส์ได้แล้วด้วยอะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะ เรามากังวลตอนที่เรารับบทนี้ไปแล้ว แล้วเราได้บทแบบบทเต็มมา อะไรเงี้ยเพราะตอนแรกเรารู้แค่ว่าเราเล่นเป็นเกย์ใช่ไหมแล้วก็มีแบบคบกับทอมอะไรเงี้ยแต่เราไม่รู้รายละเอียดแต่เรามารู้รายละเอียดตอนหลังตอนได้บทแล้วเนี่ยพออ่านแล้วแบบ เอ้ยมันจะออกมาเป็นยังไงวะเราจะเล่นออกมาแล้วมันแบบมัน จะดูแรงเกินไปหรือเปล่ามันจะดูแบบว่า รุนแรงอะเนาะมันหนักหน่วงเกินไปหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย แต่พอแบบอยู่ในกองจริงๆตอนเจอพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักแสดงกันจริงๆอะไรเงี้ย บรรยากาศในกองมันสนุกแล้วก็ตัวละครที่แบงค์เล่น ตอนอ่านในบทเนี่ยคือดู dark มากดูแบบ มันดู real แล้วดูแบบ แรงมากแต่พอแบงค์เล่นอ่ะมันดูน่ารักมันกลายเป็น มันน่ารักมันกลายเป็นแบบ เป็นตลกเป็นสีสันแทนอ่ะอันนี้เป็นการเลิฟซีนกับการเล่นเลิฟซีนกับผู้ชายครั้งแรกด้วยใช่ <laughs> คิดว่าทำได้ดีแล้ว ส่วนใครที่ดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่ดีก็คอมเมนต์บอกกันได้จะปรับปรุงนะฮะ ผมถามพี่ก๊อฟธานวรินทร์ผู้กำกับแล้วตอนก่อนเล่นคือก่อนเล่นอ่ะผมไม่ได้มาเวิร์กช็อปกับใครเลยเพราะว่าผมเป็นโควิดพอดีช่วงนั้นแล้วก็มาเจอกันวันที่ถ่ายเลยอะไรเงี้ยผมก็แบบกังวลผมก็แบบทักไปถามพี่ก๊อฟก่อนว่าแบบผมต้อง research หรือว่าแบบดู character แบบไหนเป็นพิเศษไหมเพื่อเอามาใช้อะไรเงี้ยพี่ก๊อฟบอกว่า อยากให้ตัวละครตัวนี้เป็นเกย์ที่ดูไม่ออกอยากให้เป็นเกย์ที่ดูเหมือนผู้ชายเลยอะไรเงี้ย ซึ่งเขาบอกว่าเป็นตัวเองได้เลยก็คือเล่นเป็นผู้ชายได้เลยอะไรเงี้ย แล้วก็คือเราก็มีการแบบใส่ความแบบจริตหรือว่าท่านั่งหรือว่าอะไรเงี้ยเข้าไป แซมบ้างในเรื่องอะไรเงี้ยครับปกติผมไม่ค่อยได้คาดหวังอะไรเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าถ้าได้รับคำชมก็จะรู้สึกดีแต่ถ้าไม่เป็นไรถ้าเกิด มันไม่ถูกใจใครหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็บอกกันได้ก็จะได้แบบไปปรับปรุง สนุกแน่นอนแน่นอนเลย
สนุกแน่นอนนะคะโอ้เลิฟซีนร้อนฉ่าว่าไปค่ะ
ค่ะ อันนี้
ตอนรักสุดหัวใจกับ
นะ
Club Friday ค่ะ
ถูกค่ะต้องติดตามนะคะ
ค่ะ
ได้ฟังยังคุณซิงเกิลใหม่ของนุนิวหมอนเอง
เรื่องอะไรคะ อ๋อนะคะต้องบอกว่าปังมากจริงแล้วน้องนิวเพิ่งรับงานมายาเราไปกับสี่นุนิว
อุ้ย ถูกนั่นนะสิแล้วก็บอกเลยนะคะว่ากระแสตอบรับดีมากนะคะเปิดตัวศิลปินเบอร์แรกไปแล้วนะคะสำหรับค่าย
ค่ะ
DMD Music นะคะภายใต้การดูแลของ
MD
Option นะคะเจ้าของค่ายดูมันดีทีวีนะคะ
ค่ะ
บอกได้เลยว่ากระแสดีตอบรับดีแฟนคลับร้องเพลงตามได้นะคะน้องบอกว่าปลื้มปริ่มจริงๆจริงๆแล้วเขาว่าร้องเพลงได้อยู่แล้วแต่เขาฝันนะคะเขาอยากจะแต่งเพลงเองอยากจะแบืบว่าทำเมโลดี้เองทำนู่นทำนี่นะคะ
อืม ค่ะ อ ม ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังกันดีกว่านะคะว่าปลื้มปริ่มขนาดนี้นุนิวจ๋าทำไมเก่งขนาดนั้นนะคะลองไปฟังดูค่ะ
จริงๆเอาจริงๆผมก็ยังไม่มั่นใจขนาดนั้นครับว่าเราเป็นศิลปินเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าเรา มีความ แบบจริงๆศิลปินเขา มีความเก่งเก่งมากๆเลยแล้วเรารู้สึกว่าเรายังก็ไม่ได้เก่งเรายังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่เราทำไม่ได้ครับแต่ก็ด้วยความที่เรามีซิงเกิลแรกแล้วก็ ก้าวเข้าสู่การเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วกันครับโอ้การเป็นศิลปินเป็นยังไงเหรอครับจริงๆผมมองภาพศิลปินไว้ว่าเป็นคนที่เก่งเก่งในเรื่องดนตรีและเสียงเพลงใน มากๆเลยครับเขามีความสุนทรีมีความแบบอะไรที่ตอนนี้ผมยังไม่มียังขาดอีกเยอะเลยครับตอนนี้ผมก็ แค่ถนัดด้านการร้องครับแต่ว่าในด้านของการแต่งเพลงหรือว่าคิดเมโลดี้อะไรพวกนี้ผมยังไม่ค่อยเก่งยังไม่มีประสบการณ์เลยครับจริงๆเรายังขาดด้านนี้อีกเยอะเลย
แสดงว่าเราเองก็อยากจะเรียนรู้ในด้านนี้เพิ่มเติม
อยากใช่ครับอยากแต่งแนวไหนเหรอครับ โอ้จริงๆผมก็ร้องไปค่อนข้างหลายแนวแล้วเหมือนกันนะครับแต่งแบบ ก็จริงๆอะผมชอบสไตล์น้องหมอนอิงนะครับเหมือนหมอนอิงรักแท้เงี้ยครับเป็นสไตล์ที่ผมชอบมากๆเลยแล้วก็เป็น range เสียงที่รู้สึกว่าเราร้องแล้วเราร้องได้ค่อนข้างดี ใช่ครับค่อนข้างถนัดใจภูมิใจมากๆเลยครับที่น้องแบบ มีคนชอบน้องมีคนชอบเพลงนี้ชอบฟังเพลงนี้เยอะมากๆก็ ตอนแรกเราก็คาดหวังว่า ก่อนปล่อย MV ก่อนปล่อยเพลงเราก็คาดหวังว่าทุกคนจะชอบฟังไหมแล้วก็แอบมาคิดในใจเหมือนกันครับว่าถ้าทุกคนไม่ชอบเราจะทำยังไง แต่ก็ วันที่ปล่อยก็เลยลุ้นมากๆเลยครับแล้วก็วันที่ React ก็คือฟังไปพร้อมกับทุกๆคนเลยแล้วก็อ่านคอมเมนต์ทุกๆคนสดๆเลยดูว่า feedback เป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าก็ทุกคนก็ชมครับว่าเพราะมากๆทุกคนชอบอันนี้เราก็รู้สึกแบบ มันภูมิใจมันดีใจมากๆมันแบบ มัน fulfill มากๆเลยครับเก่งครับทุกคนเก่งนะครับเก่งมากที่เพิ่งปล่อยเพลงไป ไม่กี่วันเองครับแล้ววันนี้ทุกคนสามารถร้องได้แล้วแล้วรู้ด้วยว่า ควรต้องร้องท่อนไหนแล้วแบบจริงๆก็ร้องได้ทั้งเพลงนั่นแหละครับแต่ว่าจะมีบางท่อนที่ผมอาจจะอู้ฮู้ขึ้นไปแล้วจะเป็นเสียงคอรัสอยู่ข้างล่าง แล้วคือตอนฮูฮูแฟนๆไม่ได้ฮูฮูด้วยนะครับแต่เขา ร้องท่อนที่เป็นท่อนคอรัส เก่ง perfect ครับด้อมนี้เก่งมากครับทุกคน ใช่ครับ <laughs> บนเวทีก็ดีใจที่ทุกคนร้องได้ครับก็มีแบบแวบเข้ามาในหัวหลายจังหวะเหมือนกันครับว่าโอ๊ยทุกคนร้องได้แล้วชอบจังเลยที่แบบร้องเพลงพร้อมกับทุกคนอย่างเงี้ยครับแต่เสียงก็จะเป็นฮึบเรื่องตื่นเต้นมากกว่าครับเพราะว่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ร้องให้ทุกคนฟังแบบสดๆแล้วกับวงดนตรีแบนด์ด้วยครับเป็นให้ใจเท่านั้นที่เธอต้องการทำได้เท่านั้นเธอเป็นเธอ ขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมาย เป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคยเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ คำว่าคนรักยังไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดหนึ่งก็พอ ครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนในทุกๆเรื่องเลยนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเป็นหมอนอิงให้ผมอีกนานๆนะผมก็จะเป็นหมอนอิงให้ทุกคนครับวันไหนที่เหนื่อยหรือวันไหนที่ ท้อก็เปิดฟังเพลงนี้ได้ครับแล้วก็มาหาผมได้นะ
อุ้ยน่ารักอ่ะชอบ
เพราะมากเลยนะคะเพลงหมอนหนุน
หมอนเอง <laughs> หมอนเองลูกค่ะ
หยอกนะคะก็คือแบบว่า ลองดูว่าแม่จำชื่อเพลงได้หรือเปล่า
จำได้สิ
เพราะมาก
นี่เจอเขาเขาบอกว่าป้าจวงขอถ่ายรูปหน่อย
ค่ะ ประจ
ป้าจวงว่ะเออ
วงตั้งแต่ละครเรื่อง
น่ารักอ่ะน่ารักมากเลยแสดงว่าคุณแม่ดูคุณแม่ดูน่ารักมาก
เอ อ ค่ะ นะ ปังมากจริงๆนะคะ